ครับวันนี้จะมาแนะนำการเช็คเบอร์ที่เราใช้อยู่นะครับ ว่าลงทะเบียนด้วยซิมของเราเองไหมนะครับ ในปัจจุบันนะถ้าเราไปติดต่อเปิดบัญชีหรือทำอะไรต่างๆ เกี่ยวกับธนาคารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้แอปโอนเงินเนาะมันจะต้องใช้เบอร์นะครับ เพื่อใช้ในการลงทะเบียน ทีนี้เบอร์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราอยากเช็คว่ามันเป็นเบอร์ของ อาบัตรประชาชนเราไหมเราจะทำยังไงมาดูกัน ในการที่เราจะทำการ เช็คนะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ สาม ค่ายใช่ไหมนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีของอ่า True Move dtac แล้วก็ ais นะ เรามาดูก่อนครับ ถ้าเป็นของ ais นะครับ ให้เรากดดอกจัน หนึ่งหกหนึ่ง สี่เหลี่ยมโทรออกแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลจากมูหินนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เป็นข้อมูลที่ได้มานะครับ เวลาเรากดเข้าไปเนี่ย ถ้าเป็นของ ais เนาะก็กดดอกจัน หนึ่งหกหนึ่ง สี่เหลี่ยมโทรออก มันจะขึ้นด้านขวาเลยเห็นไหมนะครับ มันจะบอกว่าหมายเลขของผู้ใช้เนี่ย คือหมายเลขนี้นะครับ ตรงกับหมายเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ ถ้าเป็นของ dtac ก็กดดอกจัน หนึ่งศูนย์สอง นะครับ สี่เหลี่ยมโทรออกแบบนี้ นะครับ ส่วนของ True อ่า True Move นะครับ นี่เป็นดอกจัน หนึ่งห้าสาม สี่เหลี่ยมโทรออก นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ พอดีในเครื่องผมเนี่ยใช้ของ ais กับ True Move อยู่นะครับ ส่วน dtac ถ้าท่านไหนใช้ dtac ก็กดตามนี้นะครับ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สอง ดู โอเค ทีนี้เราไปลองกดดูครับ ผมจะลองเช็คของ ais ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเราจะเช็คของ ais ก็กดดอกจัน อ่า หนึ่ง หกหนึ่ง เนาะ สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับ ดอกจัน หนึ่งหกหนึ่ง สี่เหลี่ยมโทรออก เนี่ยครับ มันจะบอกว่าข้อมูลผู้ใช้บริการเครือข่ายเบอร์นี้ลงทะเบียนแล้วกับบัตรประชาชนลงท้ายเห็นไหม สี่สี่หนึ่งเจ็ด เนี่ย นะครับ เราก็เทียบดูว่าหมายเลขบัตรประชาชนเราเราน่ะลงท้าย สี่สี่หนึ่งเจ็ด ไหม ถ้าตรงเป๊ะก็แสดงว่าใช่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าเป็นเบอร์คนอื่นนะครับ ที่เขาลงทะเบียนแล้วเราเอามาใช้ บางทีนี่เซลล์มันอาจจะขายซิมเนาะ มันอาจจะลงทะเบียนเอาบัตรคนอื่นไปลงอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เราก็ลองเช็คดูนะครับ ต่อมาถ้าเป็นของ อ่า True Move ล่ะ True Move จะเป็นดอกจัน นะครับ ดอกจันหนึ่งห้าสามนะ อ่า เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ True Move จะเป็นดอกจันหนึ่งห้าสามสี่เหลี่ยมโทรออก อ่า โอเค ตัวนี้ ดอกจัน หนึ่งห้าสามสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ เลือกของ True อ่า ดูของ True นะครับว่า True มันขึ้นมาอย่างไง นี่ True จะบอกหมายเลขเบอร์เลยนะครับ เช่น เบอร์ก็เป็นศูนย์เนี่ยครับ ตามนี้เลย ได้ทำการลงทะเบียนด้วยหมายเลขประชาชนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม นะครับ เราสามารถดูได้ง่ายๆเลยของ True นะ มันจะเทียบทั้งเบอร์ทั้ง ทั้งเลขบัตรให้ดูทั้งหมดเลย เกือบหมดนะ จะมี X อยู่สี่ตัว แต่ของ อ่า ของ ais เนี่ย เราจะเห็นแค่เลขลงท้ายสี่หลักนะครับ ส่วนของ dtac นะครับ ก็ลองกดดูนะ dtac จะเป็นดอกจันหนึ่งศูนย์สองนะครับ นี่ dtac ตัวนี้นะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สองสี่เหลี่ยมโทรออก เราก็จะเห็นว่ามันลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประชาชนอะไร โอเคครับ ก็ลองไปทดสอบดูนะ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านไหนอยากเช็คว่าบัตร ซิมตัวเองที่ใช้อยู่ตอนนี้มันตรงกับเลขบัตรเราไหมนะนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปติดต่อธนาคารเนี่ยเราใช้ซิมเนี่ยถ้าไม่ใช่ซิมเราเนี่ยเขาไม่ให้ทำเลยนะครับ เช่นตอนนี้ใครที่ไปเปิดบัญชีธนาคารนะ เราต้องใช้ซิมในการยืนยันนะครับ อ่าไม่งั้นจะไม่สามารถเปิดบัญชีได้ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ